อ่าสวัสดีครับผมอ่ามื้อนี้ก็มีการเลี้ยง เลี้ยงเจ้าที่เลี้ยงเจ้าพ่อต้นโพเนาะครับเนาะอาอยู่บ้านเอื้ออาทร อ่าจังหวัดมุกดาหารเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็ช่างนากอพระก็ได้มาร่วมน้ำเพิ่นเนาะครับเนาะเออ นี่ก็คือสถานที่ครับผมอืม เดี๋ยวเพิ่นจะมุ่นพระมาเนาะครับเนาะอ่าเพิ่นจะมุ่นพระมา นี่ครับผม อืม ครับผมตอนนี้คนกะ เพิ่นกะเริ่มทยอยมาเรื่อยๆเนาะครับเนาะอืม ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะเด้อครับผมช่องหน้ากรอบพระเนาะครับเนาะ อืมลูกหลานเนาะ ลูกหลานเด็กน้อยเล็กๆก็มาเด้อครับเด้อมื้อนี้ครับผม อืมครับ ครับผมอืมไทยแขกอยู่บ้านเอื้ออาทรเฮานะครับตอนนี้เพิ่นกำลังทยอยมาเรื่อยๆเนาะครับเนาะอืม กำลังเดินมาเรื่อยๆครับผม ครับ อ่าครับผมในเพิ่นก็มาทำพิธีกราบไหว้นะเนาะเป็นบางคนเนาะครับเนาะอ่า ครับผม อ่าครับสวัสดีครับอันนี้พระคุณเจ้าเพิ่นก็กำลังมาฮอดเนาะครับเนาะอ่า กำลังมาฮอดกำลังจะเริ่มทำพิธีเนาะครับเนาะเดี๋ยวนี้ ครับผมอืม อ่าคนก็กำลังทยอยมาเนาะครับเนาะอ่า นะครับผม ครับผม ครับ อภิปูชยามะ กาเลนะ
ตังสังฆังอภิปูชยามะ
สาธุ
อะระหังสัมมา
สัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโต
อ่าครับผมขณะนี้ก็ให้เดินถึงเวลาใส่บาตรแล้วเนาะครับเนาะอ่าถึงเวลาญาติโยมใส่บาตรเนาะครับเนาะอ่าเดี๋ยวไป
มุนินโทตันเตตัสสะภวตุเตสยมังคลานิ กมติหาปสุตารุนันตังทาวันติโยจนะปะ คุลิมาลวันตังเอเตปิสังกตมโน
ครับถึงเวลาญาติโยมไปใส่บาตรแล้วครับเนาะอ่าฮอดนี่ถึงเวทีใส่บาตรแล้วครับผม ครับ พระคุณเจ้าเพิ่นก็อ่าสวดนะครับเนาะตอนนี้
ยมาเจสันเตนะโสมวิธินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติจัจจกวาพระเกตุงวาตาวิโรปิตมนังอติอันตโกตังปัญญาปฏิปจริโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันตพุจกัง
ครับผมมาใส่บาตรน้ำกันเด้อครับเด้อมื้อนี้ครับผม
เออไปเดินเดินเดิน
สาธุสาธุเด้อครับผม
เออใส่ใส่ใส่เออ
เอาใส่ใส่ไปเลยไม่เป็นไรครับใส่ไปเลยครับผม
เอาให้ตาที่ไหนเนี่ย
อ่ะ อ่ะใส่ไปเลยใส่ไปเลยไม่เป็นไรครับผม อ่าสาธุเด้ออืมครับผม
เอาวางวางลงวางลง
เออใส่ไปเลยเออ
ใส่เลยใส่เลย
ใส่ไปเลยไม่เป็นไรครับอ่า อืม อืม อืมครับผม อ่า ครับอันนี้ก็ใช่หอดเวลาใส่บาตรของญาติโยมเนาะครับเนาะอ่าครับผมเพิ่นกำลังใส่บาตรครับผมตอนนี้ อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะเด้อครับผมอ่าช่องหน้ากรอบพระเนาะครับเนาะ ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องหน้ากรอบพระนะเด้อครับผมอ่ามื้อนี้เป็นมื้อทำพิธีอ่าใส่บาตรอ่าอยู่บ้านเอื้ออาทรนะครับเนาะทำบุญ ทำบุญต้นโพเจ้าพ่อต้นโพเพิ่น ครับผมอืมเนี่ยคนก็ มานะครับเนาะทยอยมาใส่บาตรครับผมมื้อนี้ อืม อ่าครับผมอ่าสวัสดีครับอืมตอนนี้ก็ อ่า แล้วแล้วเนาะกิจกรรม ที่เพิ่นบอกที่เพิ่นบอกอ่าเจ้าที่เจ้าทางเจ้าพ่ออยู่ต้นโพอยู่บ้านเอื้ออาทรเนาะครับเนาะอ่าเพิ่นก็เฮ็ดแล้วแล้วครับตอนนี้ครับอ่า พระคุณเจ้าเพิ่นก็ทยอยเมื่อแล้วครับผมบัดที่นี่ครับผม
เด้อแม่จะฟาดเลยนะน่ะเสื้อแม่เปื้อนหมดแล้ว
เออ อืม
กลับไปนี่อาบน้ำเลยนะมึง
อืม <chuckles> แต่เต้าหู้ <chuckles> เต้าหู้เพิ่นดีใจครับอ่ะตอนนี้ก็คนญาติโยมก็กำลัง อ่าเอาน้ำไป หยาดน้ำเนาะครับเนาะเอาไปหยาดน้ำครับผม อ่า มื้อนี้เพิ่นก็มีครับผม <coughs>
ตบขาอยู่เปิ่น
อ่าเพิ่นก็มีโรงทานข้าวปุ้นครับผมอ่าลูกชิ้นเด้อครับเด้อมื้อนี้เด้อครับ อ่า
เอากระปุ่น
อ่าครับผม
สวยใจย่ำใจเยิ่มเจ้า
อ่าครับผมเพิ่นกำลังอั่นมาเอาอั่นของโรงทานเนาะครับเนาะมื้อนี้ ครับ ครับผมมาเอาของโรงทานกันครับเออ อืมอ่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อ่าช่องหน้ากรอบพระใน YouTube ด้วยครับเด้ออ่าเข้าไปกดติดตามให้นำแน่เนาะครับเนาะอ่า ไปกดติดตามอ่าขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อมื้อนี้ครับผม อ่าสำหรับช่องหน้ากรอบพระเนาะครับเนาะอ่าพระเพิ่นก็นี่
ไอ้
อืม
น้ำดื่มได้เลยนะครับ
ครับผม
น้ำดื่ม ปืนเอาน้ำแดงน้ำอะไรแจกน้องเด็กๆหน่อย
อ่าครับผมมามื้อนี้ก็
ขวดละขวดเด็กๆมารับน้ำแดงน้ำอารมณ์
ช่างหน้ากรอบพระก็ขออันจบคลิปแค่ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะอ่ามื้อนี้ก็ ขอบบุญขอบคุณหลายๆครับผมอืม
คนละขวด
อ่าอย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ให้ช่างหน้าในเด้อครับผมอ่าสวัสดีครับ
น้ำแดง กินขนมจีนลูกไป อร่อยเลย